ก็สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับใน อี พี นี้นะครับ ก็ตามหัวข้อนะครับ ก็คือเราจะมาเซตไลฟ์นะครับ สี่มุมกล้องลงไลฟ์ใน TikTok นะครับ โดยเราจะเซตมุมกล้องผ่านโปรแกรม PRISM Live นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราก็คือเราจะใช้มือถือแทนกล้องทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมีกล้องที่ถ่ายอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเป็นกล้อง mirrorless ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มมุมกล้องอีกสักสามมุมนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าเกิดเราไม่มีกล้อง mirrorless อีกสามตัวนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่มีกล้องเลยนะครับ จะใช้ตัวมือถือแทนกล้องได้หลายๆมุมได้อย่างไรนะครับ เรามาดูกันใน อี พี นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมในการเซตนะครับ ก็คือมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะครับ ที่เราจะใช้ไลฟ์ลง TikTok นั่นเองนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่เราต้องใช้ในคอมพิวเตอร์ก็คือแน่ๆก็คือต้องมี TikTok LIVE Studio นะครับ แล้วก็โปรแกรม PRISM Live Studio แล้วก็ PRISM Lens นะครับ สิ่งสำคัญเลย สาม โปรแกรมนี้นะครับ ที่เราจะนำเข้ามาร่วมกันนะครับ หลังจากเราติดตั้งโปรแกรมทั้งสามอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเริ่มเซตกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่โปรแกรม PRISM Live Studio นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เริ่มเพิ่มซีนนะครับ เข้ามาให้เรียบร้อย เมื่อเราเพิ่มซีนแล้วนะครับ เพิ่มซีนตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเรามากดตั้งค่าตรงนี้นะครับผม กดตั้งค่านะครับ ไปเลือกที่วิดีโอนะครับ เลือกที่วิดีโอ แล้วก็ไปเซตนะครับ เฟรมให้ได้ตามนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งสองแปดศูนย์ แล้วก็ output เหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ เมื่อเราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ เราจะได้เฟรมเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ขึ้นมา หลังจากนั้นเราเพิ่มมุมกล้องนะครับ โดยเราจะใช้มือถือเป็นสามมุมกล้องนะครับ สำหรับคนที่อยากจะไลฟ์หลายๆมุมกล้อง อ่ะ เราก็เพิ่มกดบวกนะครับ เลือก PRISM Lens นะครับ กดโอเค ตั้งชื่อนะครับ อ่ะ PRISM Lens ที่หนึ่ง ผมตั้งชื่อ PRISM Lens ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เขาจะให้เราสแกนนะครับ โดยใช้มือถือ โดยมือถือของเราทุกเครื่องที่เราจะใช้เป็น อ่า มุมกล้องนะครับ เราต้องติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า PRISM Live Studio ของมือถือด้วยนะครับ มีทั้งใน iOS และ Android สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี แล้วก็ล็อกอินการใช้งานให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตวงแลนเดียวกันนะครับ มือถือสามเครื่องกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยต้องเป็นอินเทอร์เน็ตวงแลนเดียวกัน มันถึงจะเชื่อมกล้องกันได้นะครับ อ่ะ เราเลือก PRISM Live Studio อยู่ในมือถือ แล้วก็กดสแกนนะครับ ระบบจะให้เราเลือกว่าเป็นอาจจะเลือกเป็นกล้องหน้าจอหรือ VTube นะครับ เราเลือกเป็นกล้อง เมื่อเชื่อมแล้วนะครับ จะเห็นหน้าจอขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วก็วางมุมกล้องของเราตามเซตมุมกล้องที่เราต้องการนะครับ นี่ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ สมมติผมขายเสื้อนะฮะผมก็ตั้งไว้ให้โชว์เสื้ออย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็มาปรับในหน้าจอของเรานะครับยุบตัวนี้ลงนะครับ เลือก Channel ที่จะเข้านะครับ เป็น PRISM Lens หนึ่งนะครับ เพราะว่าไอตัวโปรแกรม PRISM Lens เนี่ยจะมีให้เลือกสาม Channel นะครับ เราเลือก PRISM Lens ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกโอเค สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับว่าเราจะใช้เสียงจากมือถือไหมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้เรากดติ๊กออกไปนะครับ แล้วก็ไปติ๊กอยู่ในมือถือด้วยนะครับ มือถือก็จะมีให้เลือกนะครับ เราก็เลือกปิดไมค์เผื่อเสียงมันจะไม่สะท้อน หลังจากนั้นเราก็มาเซตมุมกล้องของเรานะครับ สมมุติเสื้อผมได้มุมกล้องเสื้อนะครับ ผมก็วางไว้มุมนี้สมมตินะฮะอ่ะเห็นไหมฮะ เราจะได้มุมกล้องที่หนึ่งมาแล้ว ทีนี้เราอยากจะเพิ่มมุมกล้องที่สองทำเหมือนเดิมนะครับ เราก็กดเพิ่มซอสนะครับ เลือก PRISM Lens กดโอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ กดโอเคนะครับ เขาจะให้เราเลือก Channel นะครับ เมื่อกี้เราเลือกอันที่หนึ่งไปแล้ว เรามาเลือกอันที่สอง เขาจะให้เราสแกนนะครับ มือถือตัวที่สองเหมือนกันนะครับ เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอป PRISM Live Studio เหมือนกัน แล้วก็เข้ามาในระบบ แล้วก็เลือกสแกนนะครับกล้องที่สองก็จะขึ้นมานะครับในหน้าจอคอมเรานะครับ เราก็ไปตั้งมุมกล้องของเรา สมมติผมตั้งไว้ตรงนี้ สมมติเป็นสินค้าตัวที่สองนะครับ ผมปรับเป็นกล้องหลังนะครับ ในมือถือเราสามารถปรับเป็นกล้องนะครับ ก็อย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะครับ ปิดไมค์จากมือถือด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรับที่เฟรมนะครับ เราก็กดยุบลงนะครับ กด Channel เข้าเป็น Channel ที่สองนะครับ ปิด ปิดเสียงนะครับ กดตกลงนะครับ เราจะได้มุมกล้องที่สองมา เราก็มาแต่งเฟรมอ่าเห็นไหมฮะ ผมจะได้มุมกล้องสองละ มุมกล้องที่หนึ่งคือตัวนี้ มุมกล้องที่สองคือตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากเพิ่มมุมกล้องที่สามนะครับ มุมกล้องที่สาม โดยผมจะใช้ตัวแท็บเล็ตนะครับ เพิ่ม เราก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือกดบวก เพิ่ม PRISM Lens นะครับ กดโอเค ตั้งชื่อนะครับ ซึ่งโปรแกรม PRISM Lens จะเพิ่มได้ทั้งหมดสามกล้องนะครับ ใช้มือถือแทนกล้อง ส่งสัญญาณภาพเข้ามา เรากดโอเคนะครับ เลือก PRISM Lens สาม เขาจะให้เราสแกน ทำเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวแท็บเล็ตเราก็เหมือนกันนะฮะ เราก็เข้าระบบ ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกสแกน อ่ะเราก็เลือกเป็นกล้องนะครับ กดเชื่อมต่อ อาจจะเห็นว่ากล้องมานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับอ่ะพอเราได้กล้องมาแล้วนะครับ เราก็กดยุบหน้าจอลงนะครับ กดปิดเสียงนะครับ หรือจะใช้เสียงจากมือถือก็ได้นะครับ อ่ะเราก็เลือก Channel เข้านะครับ เป็น Channel ที่สาม เราจะได้เฟรมมาแล้วกดตกลง เห็นไหมฮะ เราจะได้ Channel ที่สามมา อ่ะ Channel ที่สองผมขอล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเผลอไปแต่งเฟรมนะฮะ อ่ะล็อก อ่ะเราก็มาจัดเฟรม Channel ที่สามนะครับ กล้องที่สามมุมของเรา อ่ะผมไปเผลอไปกดโดนตัวนั้นนะครับ ล็อกไม่อยู่ อ่ะ อ่ะเราจะได้มุมกล้องมาทั้งหมดสามมุมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเห็นว่าการเพิ่มมุมกล้องง่ายๆ ผ่านโปรแกรม Prism Lens นะครับ ก็คือต้องมีมือถือที่เราจะเพิ่มมุมกล้องแล้วก็ติดตั้งแอปให้เรียบร้อยใช้วงแลนเดียวกันนะครับ แล้วก็เซตแบบที่ผมเซต อ่ะแล้วก็ล็อกเฟรมนะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ อ่ะล็อกเฟรมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ส่งสัญญาณภาพไปนะครับ พอเราจะส่งไปทีนี้พอเราจะส่งสัญญาณภาพไปที่ช่อง TikTok ที่เราจะไลฟ์นะครับ เราจำเป็นจะต้องมากดรูปตรงนี้นะครับ ก็คือรูปกล้องตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ พอเป็นสีเหลืองแบบนี้เรากดยุบโปรแกรมนี้ลงเลยนะครับ แล้วเราก็มาเข้าที่ TikTok Studio ซึ่ง TikTok Studio ของเราจะต้องเป็นช่องที่สามารถไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ต้องผ่านเกณฑ์ไลฟ์สดนะครับ ผมเข้ามาที่ TikTok ของผม อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราไปเลือกเป็นแนวตั้งนะครับ หลังจากนั้นเราเพิ่มที่มาของสัญญาณภาพกดตรงนี้ หรือเรามาเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ มีสองจุด อ่ะ เรากดคลิกตรงนี้นะครับ อ่ะ เมื่อขึ้นแบบนี้ให้เราเลือกไปที่ Card Capture นะครับ เลือกไปที่ Card Capture กดเพิ่มนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ให้เราเลือกนะครับ อุปกรณ์วิดีโอ เราไปเลือกซอสที่ชื่อว่า PRISM Live Studio ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มที่มา เห็นไหมฮะ สัญญาณภาพที่เราเซตไปเมื่อสักครู่ก็คือเซตเฟรมเมื่อสักครู่มันจะมาแล้ว เราก็มาแต่งใน TikTok Studio เห็นไหมฮะ อ่ะ ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะวางยังไง ผมวางอย่างนี้นะครับ เราจะได้ทั้งหมดสามมุมกล้องแล้วนะครับ ก็คืออันนี้มุมกล้องที่หนึ่ง มุมกล้องที่สอง มุมกล้องที่สามนะครับ ทีนี้เราอยากได้มุมกล้องหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเราสามารถกดไลค์ได้เลยหรือเปล่านะครับ เริ่มไลค์ตรงนี้ ถ้าเกิดเรานำสัญญาณภาพมาจากข้างนอกเนี่ย ปัญหาคือ TikTok เขาจะไม่อนุญาตให้เราเริ่มไลฟ์เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราสามารถเพิ่มอีกหนึ่งกล้องนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งกล้อง ก็คือกล้องที่อาจจะเป็นกล้องเว็บแคมหรือกล้องที่ต่อกับโน้ตบุ๊กโดยตรงนะครับ หรือเป็นกล้องที่มากับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ที่เรามีนะครับ โดยที่เราไปเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มที่มาเหมือนเดิม อ่ะ เลือกกล้องนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม แล้วเราจะมีตัวกล้องให้เราเลือก เห็นไหมฮะ เราก็สามารถเลือกสัญญาณภาพที่มี เราติ๊กเข้าไปมันจะมีสัญญาณภาพเข้ามา เห็นไหมฮะ ของผมมันจะมาจากตัวนี้นะครับ อีกมุมกล้องหนึ่งเราก็เพิ่ม เห็นไหมฮะ มันจะมีทั้งหมด ได้ทั้งหมดสี่มุมกล้องแล้ว เนี่ยผมก็ได้ทั้งหมดสี่มุมกล้อง สมมุติว่าผมไลฟ์อาจจะไม่ใช่การขายสินค้าหรือเป็นกิจกรรมก็ได้นะครับ เราอยากจะไลฟ์สดทั้งหมดสี่มุมกล้อง เราก็สามารถใช้มือถือเนี่ยแทนกล้องได้สามตัว แล้วก็มีกล้องหลักอีกหนึ่งตัว หรือกล้องเว็บแคมอีกหนึ่งตัว ก็สามารถไลฟ์สดผ่าน TikTok ได้สี่มุมกล้อง แล้วก็กดเริ่มไลฟ์ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกเริ่มไลฟ์ ไอ้กระปุ่มไลฟ์เนี่ย ปุ่มเริ่มไลฟ์เนี่ยมันจะขึ้นสีแดงมาแล้ว ก็สามารถให้เราเริ่มไลฟ์ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของการเพิ่มมุมกล้องในโปรแกรมเขาเรียกว่า TikTok LIVE Studio ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มมุมกล้องหลายๆมุม หรือเราขายสินค้า และอยากจะโชว์สินค้าหลายๆมุม โดยไม่ต้องแพนกล้องไปแพนกล้องมา เราก็สามารถที่จะเลือกเอามือถือเนี่ยมาเป็นกล้องแทนนะครับ โดยเซตได้เพิ่มทั้งหมดสามมุมนะครับ ก็อาจจะเอามือถือของของที่บ้านหรือมือถือที่ที่ของใครก็ได้ที่เราทำงานร่วมกันนะครับ ใช้ในการเซตไลฟ์นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีมือถือแบบนี้ใช่ไหม เราก็ยืมมือถือคนอื่นที่อยู่ในการทำงานของเรามา มา มาไลฟ์ก่อน แต่สำคัญก็คือเวลาที่เราอะเอามาเป็นมุมกล้องเนี่ย มือถือทุกเครื่องที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามันเป็นกล้องอยู่ และสิ่งสำคัญเลยก็คืออีกกล้องมือถือเนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ เนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ ก็หมายความว่าเราสามารถเคลื่อนไหวอ่ากล้องเนี่ยไปในกิจกรรมของเราได้นะครับ นั่นเองในการ live stream ผ่านโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรม TikTok ก็ทำให้เขาเรียกว่างานการไลฟ์ของเราอาจจะมีคุณภาพมากขึ้น ในการเพิ่มมุมกล้องหลายๆมุมให้ลูกค้าได้ดูนั่นเองนะครับ อันนี้คือเอามาฝากกันสำหรับคนที่อยากเซตไลฟ์แบบง่ายๆ สิ่งสำคัญก็คือที่ผมทำเนี่ยอ่ามันทำให้ต้นทุนเรามันลดลงนะครับ บางทีการเซตไลฟ์หลายมุมกล้องแบบนี้อาจจำเป็นต้องมีกล้องหลายตัวใช่ไหมอันนี้เราไม่มีกล้องหลายตัวเรามีกล้องแค่ตัวเดียว แต่เราใช้มือถือแทนกล้องนะครับได้ แล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือโปรแกรมที่ผมใช้ Prism เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เริ่มต้นใช้ฟรี เพิ่มสามมุมกล้องได้ฟรีนะครับ แต่มันจะมีลายน้ำนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากติดลายน้ำเราก็ เขาเรียกอะไรไปซื้อรายเดือนก็ได้ ไปเสียรายเดือนให้เขานะครับ เริ่มต้นประมาณเดือนละสามร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นโปรแกรมที่ดีอีกโปรแกรมหนึ่งที่สามารถเซตไลท์หรือสามารถเพิ่มมุมกล้องได้แบบง่ายๆ นั่นเองที่เอามาฝากนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ